สาธิตการปลดล็อก iPhone 4 นะครับ ตัวนี้ ติดล็อก เวอร์ชัน 6.1.2 นะครับ หลังจากปลดล็อกแล้ว วิธีการง่ายๆก็คือเราเอาซิมไทยนะครับ อันนี้ก็ dtac ตัวนี้นะครับ เอามาใส่ หากเครื่องขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับก็คือหน้าให้ Activate เนี่ย เราก็เข้าไปที่ ไล่ตามเมนูเซตภาษาของมันนะครับเซต Wi-Fi จากเดิมที่เราเซต Wi-Fi แล้วใช้งานไม่ได้ คราวนี้เราก็จะพบว่าเครื่องก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว เข้าไปบริการหาที่ตั้งติดตั้งได้ละ และด้านนี้ที่กำลังค้นหาตรงนี้ก็จะมีสัญญาณขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ติดล็อกนะครับ ก็จะขึ้นว่า SIM card not valid SIM card not compatible ไม่สามารถเข้ามาที่ เมนูหน้าตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราสามารถเข้ามาที่หน้านี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องก็มีสัญญาณแล้ว เราก็แค่ เซต Apple ID Apple Wi-Fi Setting ทั่วไปนะครับ กด ยินยอมกด next ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบว่า เข้ามาได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จากเดิมที่มาไม่ได้นะครับ เข้ามาที่หน้านี้แล้วเรามาดูที่เมนู ติดตั้งตั้งค่าของมันนะครับ ดูที่เป็นยังไงนะครับ ก็ ทีนี้เข้าไปดูที่ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับนะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้ของเราเนี่ย เป็นเวอร์ชัน 6.01 นะ6.12 นะครับ 6.12 นะ baseband ก็ล่าสุดนะครับ เป็นเครื่องโมเดล LL นะโมเดล LL ตรงนี้ โมเดลนะครับ เวอร์ชันนี้ 6.12 นะครับ เวอร์ชันโมเดมเฟิร์มแวร์ 4.12.05 นะก็ล่าสุดตอนนี้ ขึ้น dtac มีสัญญาณเต็มนะครับ ก็สามารถเปิด 3G ได้นะครับ3G ก็มาด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของเครื่องทุกอย่างนะครับ